ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสวัสดีนะ วันนี้นะครับ เป็นวันพุธเนาะ หวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนาออก เดี๋ยวจะมาลงหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้วนี่ได้แค่เสียว นะ ได้แค่เสียวเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้ว นะ ให้24เป็น24ไปมันออก23เนาะ เด่นที่1กับ2นะเด่น1ผมก็1ผมก็ลากเลยนะ2ก็ลาก2เด่น1กับ2นะครับตัวที่เด่น ไอตัวจับของมันก็คือพวกนี้แต่มันบ่เข้านะเอาจับได้แค่24มันออก23เนาะ เดี๋ยว สูตรพี่น้องหลายคนก็น่าสิ จดไปแล้วเนาะได้อยู่แล้วมั้ง นะครับผู้เพิ่นมาคิดมาคำนวณเพิ่นก็สิจดสูตรไว้ แต่ผู้ไอ้บางท่านก็ <coughs> เบิ่งซื่อๆนะครับ ก็คือ เดี๋ยว <coughs> ตัวเด่นนะครับ เด่นลาวพัฒนา ผมจะลงตัวเด่นให้เด้อเดี๋ยวสูตรจังว่ากันทีหลังนะครับ มันจะเด่นอยู่แบบนี้ อันนี้เป็นตัวเด่นทุกสูตรนะครับ0กับ9 5 0 9 0 1 1 2 3 0 1 2มันเด่นอยู่แบบนี้นะครับ ไอ สูตรเด่นมัน นะ ผมก็เลย เอา9กับ0นะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิมาบ่ เอา901นั่นล่ะเอา901คือตัวเด่นนะครับ ถ้าเกิดว่า9มาเนาะ92 93 98แล้วก็97ถ้าเกิดว่า9มานะ สูตรละ9นะครับ ถ้า0มา ก็เป็น 02 03 08 07 1มานะครับ1มันเด่นอยู่3สูตร ถ้า1มาก็น่าจะเป็น 10 12 13แล้วก็19นะครับมันเป็นเลขหลายตัวนะ เลขถึง12ตัวนะครับ เป็นหวยลาวพัฒนา เป็นเลขถึง12ตัวโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ นะครับ อันนี้มันเป็นของเก่านะ ไอของเก่าที่ผมบวกให้เคยบวกให้เบิ่งแล้วนะครับก็คือเอาตัวนี้ เนี่ย เอา2ตัวนี้บวกกันนะครับ เนี่ย2ตัวนี้ เอาแสนบวกหลักหน่วยนะครับมันสิเด่นขึ้นมาอยู่2ตัวนะครับ ก็คือ8บวก3เท่ากับ11มันสิเด่นอยู่1กับ2เนาะ อันนี้ของเก่าที่ผมเฮ็ดให้8บวก3เท่ากับ11ได้1กับ2มันสิออก72เห็นบ่3บวก2เท่ากับ5ได้มันสิเด่นอยู่5กับ6มันออก6 7เนาะ0บวก7ได้7ได้7กับ8มันออก6 8ล่างนะครับ7บวก5เป็น12เด่นที่2กับ3มันออก9 2 2นะ4บวก2เท่ากับเลข6เด่นที่6กับ7มันออก5 6นะครับ6บวก2เป็น8ได้8กับ9มันออก6 8กับ9 5นะครับเอา8กับ9กติประมาณนี้นะ7บวก5เป็น12ได้2กับ3ออก0 3 8บวก8เป็น16เด่นที่6กับ7มันออก6 5 6 9นะครับ วันนี้6บวก3เท่ากับ9มันจะเด่นอยู่9กับ0นะครับ ตัวเด่นมันสูตรแรกก็คือ9กับ0นะมันบ่หลุดนะครับพี่น้องก็เห็นนั่นแหละผมบวกให้เบิ่ง ก็คือสูตรนี้นะมันจะเด่นอยู่9กับ0จากสิมาบนมาล่างล่ะคือ9กับ0ผมก็เอามาจับอยู่แล้วนะครับ1มันมีถึง3ตัวคุณเด้1 2 3นะถ้าเกิดว่า9กับ0บ่มากะ น่าจะเป็นเลข1แต่ว่าตัวจับน่ะ ไอตัวจับเนี่ยไอ0 3 8 7นี่มันสิมาให้เฮาบ่นะครับ1คันว่า9กับ0มันเด่นกะเอา1ไปจับก็สิเป็น1 0นำนะครับ ไอ้9กับ0มันก็บ่หลุดคัน1มากก็อาจจะเป็น1019นะครับรองคือ12กับ13 12กับ13มันอยู่สูตรเดียวกันเด้123กับ012อยู่สูตรเดียวกันแต่มันก็มานํกันได้นะครับอันนี้กันไว้ เพราะว่าเลขมันออก เลขพี่น้องนะพี่น้องหมายความว่า7กับ8นี่ก็เป็นพี่น้อง2กับ3นี่ก็เป็นพี่น้องเลขพี่น้องมาบนล่างซึ่งงวดต่อไปนี่มันอาจจะเป็นเลขพี่น้อง พี่น้องก็หมายความว่า10 0 1 1 0 1 2 2 1สี่หน้าเลขใกล้ๆกันนะครับ นะ แล้วก็อีกสูตร ใหม่นี่บ่ทันลงให้เด้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง ถ้าเป็น เดี๋ยวสิลงสูตรบนโดยตรงนะครับแต่ว่าไอ้ วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ไปก่อนเนาะ สูตรมันมีทุกสูตรนะเดี๋ยวผมสิมาบวกมาอันนั้นให้เบิ่งนะครับ งวดที่แล้วนี่ เอาที่ได้5 6 7 9 สองสูตรนี่ก็เข้าดีคือกันนี่ที่ผมเอาไอ้ ปากกาแดงอันนี้ไว้นี่8บวก3เป็น11เท่ากับ1 2 3นะมันก็ออก7 2บวก2เป็น4ได้4 5 6บ่4 5 6มันออก4 6กับ6 7เพราะมันเด่น4 5 6 4บวก7เป็น11ได้1 2 3ออก3 5นะครับ6บวก5เป็น11ได้1 2 3ออก2 2นะ7บวก2เป็น9ได้9 0 1 1 1 5มันมาล่างนะครับ1บวก6เป็น7ได้7 8 9 8มาล่าง9ไปบนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ0บวก8ได้8ได้8 9 0มันก็ออกนี่9บวก6เป็น15ได้5 6 7 7มันออก8 7ล่างนะครับ วันนี้8บวก3นะ8บวก3เท่ากับ11ได้1 2 3ก็คือสูตรนี้นะ1 2 3 3มากะเพราะว่า9กับ0มันเด่นก็สิเป็นถ้า3มากกะก็น่าจะเป็น0 3 9 3 1 3ละมั้ง นะ ผมจับไว้เบิดแล้วล่ะ นะครับ อันนี้สูตรคร่าวๆนะไอ้จริงผมใส่หลายสูตรนะครับหลายสูตร นี่ก็ทุกสูตรนั่นแหละที่ผมเอามาร่วมกันไว้แล้วนะแต่ว่าการจับเลขเขาสิจับถือบ่นะ <coughs> กะโอเคนะครับหวยลาวพัฒนาก็ได้เดี๋ยวบางท่านก็จะถามหาตัวเน้นบางที่เน้นการเน้นเลขมันก็เน้นผิดเนาะ นะครับ แต่ว่ากะ ถ้าจะว่าแนวใดแล้วมัน <coughs> เดี๋ยวก็เน้นผิดเดี๋ยวพี่น้องก็ไปซื้อแต่ตัวเน้นเดี๋ยวก็บ่ถือกันอีกนะครับ ปากกาแดงผมหมาย ผมมัก12อยู่ นะครับ12มันก็งามเบิดแล้วครับตัวเลขก็ได้92 93 98หมู่เนี่ยพวกเนี่ยงามนะ92 93 98 0กะประมาณนั้นละนะครับก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขที่ออกตัวใดนะผมก็ว่าไปตามสูตรที่บวกได้นะบางสูตรนี่แหละถ้าพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ได้บวกสูตรมันผมบ่ได้ มโนขึ้นมาหรือบ่ได้ไอ้นี่เอาตัวเลขตะพื้นตะพื้นมาให้เบิ่งมาเขียนปืดๆให้เลยนะ มีการบวกนะครับมีการบวก เนี่ย10บนบวก8 7บวก8เป็น15ได้5 6 7เห็นป่ะ5 6 7มันก็ออกนี่ละ8บวก7เป็น15ได้5 6 7อีกนะครับมันก็เข่าของมันนะ บวก8เป็น4ได้4 5 6 6บวก8เป็น4ได้4 5 6 6มาล่าง5ไปบนประมาณนี้นะ8บวก3เป็น11เนี่ย10บนบวก8นะครับ3บวก8เท่ากับ11ได้1 2 3สูตรนั่นก็ได้1 2 3มันออกที่2 2นะ8บวก2เป็น10เนี่ย10บนบวก8 2บวก8เป็น10ได้0 1 2อันนี้9 0 1พี่มันลงไปล่างนะครับเลข1อันนี้ผมถือว่าผิดไป แล้วก็ อันนี้5บวก8เท่ากับ13ได้3 4 5 1บวก6เป็น7ได้7 8 9มันออก9 5อย่างประมาณนี้นะสูตรมันมีอยู่นะครับ ถ้าว่าสูตรบนโดยตรงนะ มันก็จะได้ สูตรบนโดยตรงมันจะได้ตัวนี้0 1 2นะเด่นบน แล้วก็ เดี๋ยวเด้อ8บวก6เป็น14 4บวก8ได้2 3 8บวก6เป็น14 4บวก4เป็น8 4บวก2เป็น6 6บวก4เป็น10มันก็ได้0อีกนะครับ นี่มันสิเด่นอยู่นี่ถ้าว่า เด่นบนนะ อันนี้เป็นบนโดยตรง มันเพิ่งหลุดไป ล่างงวดที่แล้วนะครับ เนี่ย กับมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างแหละแต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดเป็นเลขบนนะครับพี่น้องก็เห็นว่า0กับ1มันติดอยู่ไหม นี่แหละ เลขบนน่าจะติดให้เห็น จากมันที่มานำกันบ่ได้เพราะว่าเลขมันชนกันนะครับชนที่0กับ1จะ เนี่ย0ผมก็เอามาจับแล้ว1ก็เอามาจับแล้วแต่ตัวจับมันสิมาบ่นะ901นี่คิดว่าน่าจะติดนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ลาวพัฒนาลองเอาไปชนกับอาจารย์ท่านเอิงหรือว่า เอาไปชนกับเลขพี่น้องเบิ่งนะครับ นะมือแรงมันก็ออกแล้วล่ะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ